โคตรเท่อะ สองจังหวะเว้ย ร้อยยี่สิบห้า แซด อาร์ Super Sport เฟี้ยวอ่ะ ยะลาแล้วพี่ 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 ยะลาแล้วครับ ยะลาแล้วครับ ยะลาแล้วพี่ ยะลาแล้วพี่ โอ้ยโคตรสวยอ่ะ โคตรสวยอ่ะ ฟังรถเด้อ เผื่อขี่รถเผื่อขี่รถดีเรื่อง
อันนี้ไม่ใช่ไม่เรื่องไม่ดีนะอันนี้มันของดีดีป่ะของถึงป่ะ
เผื่อขี่รถไม่ดังให้คนดังให้รู้ไปเลยว่าเติมทั้งถัง เอาก็ปิดอกแล้ว หรือเมมหรือเปล่า
ว้าว
เอ๊ะรถป๊อป
วิชาลีวิชาลีมา พอก่อนนะ
เฮ้ยอะไรวะ เฮ้ย เฮ้ยอะไรวะ
ไป มันเป็นเลนสวน งงไม่ต้องงงเขาก็ บ้านเขาเป็นกฎจราจรแบบนี้เพื่อนไฟแดงเขาเป็นแบบนี้
ว้าวไปป่ะ
เราอยู่กับพี่บีมนะครับตอนนี้
อยู่นะครับผม
อ่า
เอวอะไรป๊อปมาเบตงแล้วจ้ะ
อ่า นี่หอนาฬิกาเบตงนะครับเรากำลังไปหอนาฬิกาเบตงกำลังผ่านกำลังผ่าน เป็นวงเวียนนะ
ข้างหน้ามีอะไรอ่ะตึกนั่นเลย
ข้างหน้าเป็นภัตตาคารวะ โอ้ยอย่างสวยอ่ะ ดูฮะ ทางโน้นก็เป็นเมืองวันนี้มีงานอะไรนะเพื่อน
ตุ๊จีนครับเพื่อน
ตรุษจีนตรุษจีน นะฮะ
ผีใต้ไปรษณีย์เบตงอยู่นี่
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวต้องมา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 เก็บครับ
โอ้โหเลยเลย
เฮ้ยข้างบนขึ้นไม่ได้อะ
อุโมงค์อ่ะ อ๋อนี่คืออุโมงค์เหรอ แต่เขาไม่ให้เข้าอ่ะสิ เลี้ยวซ้าย
คาราโอเกะนะครับคาราโอเกะก็มีนะครับพี่พีมนะครับ
เออเอ อ นี่เลย ไม่สนใจไม่เรียกแขกเลย
คาราโอเกะ ดูปั๊บลูกเดิมเลยขึ้นสบายเลยเพื่อน ดูปั๊บพี่ชาลีฟเลย
ไม่ไม่ไม่
เอาถ่ายรูปรวมด้วยนะเดี๋ยว
เออ
ผมบอกว่าพี่ขี่มาจากกรุงเทพโอ้โห
ไม่ขอเสื้อเสื้อเคหกแล้วกูอ่ะ แล้วกูเสื้อเหี้ยอะไร
โอเคไอ้ไอ้เบฟพากูไปเอาเอารถก่อน พากูไปเอารถมา
รถอะไรวะ อ่ะได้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 
อ๋อ น่าคืนนี้กลับไปนอนต่อ
อ๋อก็ไปได้เดี๋ยวขี่รถเล่นกันดีกว่าขี่รถเล่นกัน ไอ้เชี่ย คันนี้มา
My signature
ไอ้สัก
you okay?
one hundred one two five
อ่า
Z R Z R
This guy not sell.
โอ้ยเชี่ยเท่ว่ะ Z R New Release
แม่งโคตรเท่เพื่อน บอก ลองลองเลยโอเค
พี่ลองลอง
จ่ายเพื่อนขอคลิปตัว ขอขี่ขอขี่มาธรรมดาธรรมดา
จัดไปครับ
รถมาแล้วอะ
ครับเลยครับเลย
จำจำ
เรามาดูใบ
ขัดด้วยขัดด้วย
โอ้ยเหี้ยสวยว่ะ
หมายร้อยแปดนะวัยรุ่น ดู ดู
ร้อยยี่สิบห้า แซด อาร์ ร้อยยี่สิบห้ารถมาเลยเอาไปเทสดิ
เปิดเปิดเปิด ว้าว
เสียงแม่งมาว่ะ โอ้ ไป เอาอีกทีพี่พี่ขอบอกอีกทีพี่ขอบอกอีกทีขออีกทีขออีกทีขออีกทีมันมามา รถมาเลยเว้ย <laughs> เอาเรื่องว่ะ
I love
เออ <laughs> ไปแล้วไอ้สัตว์
อะไรวะเนี่ย
<laughs> ร้องไอเลิฟไอ้สัตว์
Malaysia, it is the best. Yeah, it's the best.
Nice to meet you too. Nice to meet you too. Nice to meet you too. Okay.
All right.
The best. อ่า six
You come to เบตง
Tomorrow go to Hat Yai.
มีขายในในมาเลเซียอย่างเดียว โคตรแรง โคตรแรงโคตรแรง
ร้อยยี่ห้าพาฟันพาเที่ยวนะครับผมอ่า
ดูเวลาก่อนนะเวลา
โยแอนโนวาโคตรเท่โคตรเท่แฝดสยามฮะโนวาแฝดสยาม